อ่ะเดี๋ยวเอา
ไอ้เหี้ยนี่ บอทไม่ได้ไอ้สัตว์บอทแน่ๆวิ่งไปนั้นน่ะ หรือว่านะ
อ่ะเดี๋ยวลองเอาการ์ดจอดิการ์ดจออัด
ตรงไหนดีตรงไหนดีฮะ ไม่อยากลงครับ ก็อยากเล่นนั่นแหละไอ้ด่านเนี่ยไอ้เหี้ยน่าหีจัด
เออ
รอนโดอย่างดีกว่าอีกไอ้เหี้ย
ตัวไหนเดียว
มามาคนนี้
โอเค จะมีคนไหมวะ
จะมีก็เป็นได้ แต่กูเห็นบอทอะตอนที่อยู่หน้าห้อง บอทมาจุ่มหน้ากูแล้วมันก็วิ่งหนีเดินหนีแบบ
มีคนเลยเพื่อน มีขวามืออะ
ใช่คนหรือเปล่า
เอ๊ะ ไม่เคยเล่นด้วยไอ้ดานหานี่
มีรถจอดแต่ใช้ไม่ได้
เฮ้ยเก็บยาไม่ได้ เอ้ามันหนึ่งแล้วเพื่อนตีอะไรวะนะ ตีแปดไม่ก็10
แปดที่แปด
ลงปุ๊บยิงปั๊บเลยเหรอ
ทีเด็ดอะ
เองก็โหดเกินไปนะ
อันนี้เสียงพัดลมใครเนี่ย
กูไงเพื่อน
เอ้าไอ้เหี้ยกูวิ่งตั้งนานวิ่ง
ไปเข้าบ้านครับ
ไม่มีปืนเฉย
อุ้ย
มันมีชั้นเดียวเหรอวะไอ้บ้านเนี่ย ขึ้นชั้นสองเลยวะ เออดูเหมือนจะมีชั้นเดียว
มันจะขึ้นไปแล้วกูไม่เจอมาไหนกูก็ออกบ้านแม่งอะ
เออ หาบ้านใหม่หาบ้านใหม่
ไม่สนละ
เอ๊บ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้กู
เนี่ยกูเจอ M24 ละมาดิ ไปยิงโชว์เป็นขวัญตา ไปเพื่อนพร้อมไปเอาขวาเลย
ฮะ ยังไม่พร้อมเลย กูยังมีมินิอยู่อันนึงอะ <coughs> มีโคไหม
วิ่งทะลุไปไหนดีวะนี่
คบใกล้อ่ะคบใกล้อ่ะ อุ้ย เดี๋ยวบ้องตันวะ
อร่อยเลยบ้องตันนะ โอ้โห ไม่ค่อยจะมี ของสักเท่าไหร่
เจอแล้วโฮโล พร้อมอยู่นะ
โอ้โห กระสุนเขียวไปไหนหมดแหว วงไปไหนโอ้โหเพื่อน
บ้านมันดูชาร์จยากชิบหายเลยว่ะเฮีย
ใช่แล้วมึงดูวงดิ
หนา อายุเนี่ยเพื่อนเราก็แหวนแหวนแล้วก็แหวนเข้าไปแล้วไง
ว้าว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 แบบ
เออ กูว่าไปเลยดีกว่าป่ะ
ไปเลย
วงมาเล่นกับเราด้วยบีมาไอ้เหี้ยหารถดีกว่า เข้าไปพารถวง
แต่กูพร้อมแล้วอะ
ขับรถเล่นนะ
พร้อมที่จะ ไปกันหรือยัง
มันมีรถจอดในบ้านเต็มเลยนะเต็มเป็นรถพังว่ะ
เอา นี่แหละกูจะเล่น M24 นี่แหละตาเนี้ย ยาฮู กระโดดอย่า โอ้โหรถพัง จริงรถจอดเต็มอะแต่พังเยอะมาก
เออ
รถพังหมดเลย ไอตัวที่ลงขวาเรามันอยู่ไหนวะเพื่อน
น่าจะเจอปะ แต่มาร์คสามอ่ะ นี่ไม่รู้ออโตมัสพามเต็มเลยไหม
อืม
รถ เฮ้ยเพื่อนผ่านรถไปได้ไงเนี่ย
ฮะ
เนี่ยรถ เนี่ย
ไหนวะ
หลัง <laughs> มึงไปไหนอะนี่ที่กูนี่เนี่ยที่กูวิ่งมาเนี่ย
ไม่รถเหรอ เอ้าไอ้กูดูว่ารถพัง
เออ รถไอติม
เอ้า เฮ้ยยิงได้ด้วยเชี่ย
<laughs> มึงวิ่งไปไหนวะ
เฮ้ยกูไม่รู้ว่ามันนั่งได้
เนี่ยไข่ติ๋มไปไข่แฮมเบอร์เกอร์ไป
แล้วประตูหลังยิงได้ปะ ไม่ยิงได้วะเก้
ไม่รู้ว่านั่งอุ้ยเอ้ยมึงมันนั่งโย่ด้วยดิ
โอ้
ไอ้เหี้ยมันเลี้ยวยาว
เฮีย เสียงชนดังโอก
ไส้เกือบหลุดอะไอ้ขี้ทะลักอะ
เออเมื่อกี้ไงโอ
โอ้เลี้ยวยากจัดเลี้ยว้ยาก
ยอะไรเนี่ย เอาเพื่อนเดี๋ยวกูขับให้มา
ไอ้มีดาวเสียกันนะเพื่อนไอ้เหี้ย เดินเซลดีกว่าเพื่อนไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวกูไปคันนี้ละ ไปเลยมึงไปเลย
เดี๋ยว มึงบีบแกดิ
เฮ้ย โอ้เพื่อนดาเซียตรงนี้ก็มีเนี่ย
เออดาวเสียไปเถอะเพื่อนปะ
เออ
ไหวกว่า
เราไปไหนเนี่ย
เข้าวงอะเพื่อน แต่มันต้องดูดีอะปะไปเถอะ เป็นรถเถอะเพื่อนเชื่อกู
เออเดี๋ยวกูฮะ
มีอะไรไปละ
กูอยากลองขับ มีรถเครื่องอะ
ไปแป๊บขับไปแป๊บไปแป๊บ ไป
โอ้แรงอยู่นะเพื่อนดูถูกนะ
ได้อ่ะ แต่มันเลี้ยวยากอะดิใครมันไปจูนวะ
โอ้เพื่อน ดูในมือดิฟคิงขนาดนี้
ไปก่อนนะครับวันนี้
มึงตามกูมายังเนี่ย
ฮะ
เอ้ามึงไปคนละลายกูเหรอ
ลายกราฟกูไงกูจะไปเล่นลายล่างไงมันเข้าง่ายกว่ามั้ง
อ้าว เรียบร้อยดิ อันนี้กูไม่ได้เลี้ยวเมื่อกี้กูไม่ได้เลี้ยวกูตั้งใจปล่อยชน เพื่อให้หยุดรถ
กูเลี้ยวหักแบบเต็มพิกัดเลยนะมันแทกเสามุด
เสียงดังโอ้
หารถเครื่องเอาเพื่อนขับรถถามมันหารถเครื่องอะไหวๆอย่างเงี้ย
ลายบินนะอ่ะลายไหนเนี่ยอ๋อ ได้อยู่ แล้วมึงอย่าดูถูกเลย
คูณอะไรวะคูณ2เหรอ3หรือ2วะ
อะไรวะ
ดูคุณไกลโทนี่อยู่กูดูไม่ออกว่ะหรือ8วะ
เฮ้ย
น่าจะ8 ว่ะเพราะว่าลำกล้องมันเข้าไปในจักรเหลอะ
เกินไปนะ
แปดบ้าสี่
ใช่หรอแล้วดูไม่ออกเหรอวะ
เฮ้ยเฮียแล้วกูลอย โอ้เพื่อนรถลอยกลางอากาศบังคับโคตรดี ไม่คว่ำแน่นอนในรถคันนี้ ไม่คว่ำแต่เลี้ยวยากไปหน่อย
8 8หรือ 4วะ
ไปดูรถด้วยอะไปดูรถนะ
ตึ๊ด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 
อ๋อไม่ทำไมกล้องมันเหมือน8วะ
กูมาแล้ว
ถ้ามันเห็นไอ้สีขาวๆที่มันอยู่ข้างบนของคูณสี่อ่ะพี่รู้เลยว่าแต่นี่มันไม่เห็นสีขาวมันเห็นแต่แบบข้างๆเท่าไหร่พี่ก็ล่ะ
โอ้ยมันแรงนะเพื่อนจริงๆอะ วิ่ง120นะ ดูดิกูตามมาแล้วเนี่ย
จริงของจริง อะไรเพื่อ
แม่งไม่เจอรถอื่นเลยเหรอวะ อยู่ในมือดิฟคิงขนาดนี้ เนี่ยตรงเนี้ย กด spacebar เพื่อ drift
เฮ้ย
โอ้โหเขาโค้งสวยจัด
กดสูต
ตอนนี้เรามาเล่นเกมขับรถนะไม่ได้มาเล่นเกมยิงปืน
รเพื่อดิฟ มีรถ ตอรออยู่เพื่อนขับตอรอไล่กูได้นะ
โอเค
ตรงหัวมุมเลย
นี่แต่คันนี้มันแรงอะ วูนอะ เฮ้ยจกปูนเหรอ เฮ้ยรถต่อรอยังช้าไปอีก
รถตอรอเหมือนอัตราเร่งตอนแรกมันช้านะ
เหมือนอะไรนะ
อัตราเร่งมันอะ ใช่ป่าวะใช่คัน
รอบต้นไม่ดี
ไอรถไอ้นั้นก็ด่านไอ้ด่านโรโดมันก็ออกตัวไม่ค่อยดีนะไอรถคาซิโอขาวอะ ไม่ใช่เต้าหู้อ่ะเอ้ยเต้าหู้มันแทโกได้ป่ะ อันนั้นมันออกต้นไม่ค่อยดีต้นมันอืดจัดแล้วแต่พอปลายมันไหลมันก็ได้อยู่
ออกซ้ายเหรอ
เออ
โอเค
ดิฟละดิฟแล้วจังหวะนี้ฮะซูมครับซูมดูครับจังหวะนี้ตัดโค้งนอกดิฟโค้งไหนครับดิฟครับ
โอ้โหแม่งเบรกเอียดเลยแสลบ ไม่ใช่ไอ้นี่ไงไม่ใช่รถส้มถ้าเป็นรถส้มได้อยู่
เออถ้ารถส้มอ่ะ รถส้มแรงสุดแล้วสำหรับกูไอ้เหี้ยรถส้มอ่ะ
โอ้โหวงไปไหนเนี่ย
ดีครับ
เอ้ยไม่
โอ้
ประมาณ อัดมาประมาณ10 นาทีมั้งขับรถไป9 นาทีแล้วอะ
ขับรถยังไม่เจอคนเลย
อืม ไม่มีใครกล้าโบกอะวะ
แมปมันใหญ่มาก
มันมีด่านอะไรวะที่แมปน้อยๆอะ
อะไรคิดเนี่ย
เออ โอ้ยยิ่งขึ้นเขายิ่งอืด
ว่าคาราคินอะแมปพอดีนะแต่ของ drop อะโคตรกากของ drop ไม่ดีเว้ย
โอ้โอ้อืดจัด
ของ drop มันดูน้อยไปอะคนไกลมากสุดก็3อะไรเงี้ยปัญญาอ่อนที่ไหน
โอ้ยลงเขาลงเขา
อุ้ย เงินตลอดมาเหรอวะ โอ้ย ตลอดมา
บอทปะเนี่ย
เออบอท
เอ้ยเห็นตี15กับตีผมเหมือนบอททั้งคู่เลยอะ เนี่ยเพื่อนหน้าๆเราเองใกล้ๆ
เพื่อนมันส่งแล้ววะมันคือที่ใครไปยิงแล้วปะ
เนี่ยเราเก็บบอทสองเหมือนกันเนี่ย
ไปดิไปดิไปดิเราไปเก็บบอทบ้าง
ไหนวะยิงกันอยู่ตรงไหนวะ เอ๊บ วิ่งหาบอทฮะแล้วตอนนี้
หกเหลือเนี่ย
บอทอยู่ไหนวะ ยิงใหม่ดิบอท เนี่ยเพื่อนกูว่าบอททั้งแมปปะเนี่ย
ใช่เหรอ
ดูดิ โยชิศูนย์ศูนย์อะไรเนี่ย
แล้วใครมันส่งอ่ะ
เราคู่กับบอทเนี่ย
ฮะ ไม่ดีขึ้นมา เงี้ยเขาหาคนเลย
เหมือนมีรถหน้าเราเลยเพื่อน
เอาไปเนี่ยคุณหก
ไม่เอาไม่เอา
ไม่บอทปะมินินะ ไหนวะ
ไหนวะ แล้วเสียงแม่ง คนเพื่อนที่ห้าเนี่ย
เออ นี่แหละ
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
มันยิงอยู่หน้าเรานี่แหละ
หน้าเราเนี่ยยืนมองเราอยู่เนี่ยเฮีย
บอส
เนี่ยมันมีคนนะยิง MK อยู่อะ ที่สีม่วงอะ
เออ เพื่อนระวัง
ขวาเพื่อน ความใหญ่นะหมดเหรอ
หมด
นี่ไงคนนะไอ้เหี้ยบอกแล้ว
ทำไมเราได้4 คิวเองวะ
ใช่ปะใช่ใช่ปะ
มัน มีคนลาตี้หนึ่งนี่ตี้หนึ่ง
เออ อันนี้คืออะไรอะ security key อะไรเนี่ย เดี๋ยวเจอจริงๆ ขออนุญาตเก็บยาฮะ
อยู่ไหนวะ
น่าจะฝั่งนู้นแหละ ไกลๆหน่อย เอ้ยอะไรวะ น่าจะเข้าอ่ะ หรือเปล่า
อยู่นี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 ่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มาร์กเลย
นี่นี่ทำ mark เลยทำ mark เออใช่ใช่ทำ
เดี๋ยวล่ะ
mark เลย
นี่เหี้ยเหี้ยเหี้ย
หลังหินอะหลังหินอะ
จ้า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 ไอ้ยาไอ้ยา
mark เลยอะ mark เลยของ mark
นี่หลังหินนี้เลย
ตัวเดียวนะ เป็นตัวเดียว
เจอระเบิดสูตร เฮ้ยไม่ถึง
มันถอยมันถอยมันถอย
มันทำไปไหนมันทำไปไหนมันทำอะไรวะ
จิกซ้ายออกมาแน่ๆอยู่ทำ mark เลย
เจอพี่เหรอ
มันวิ่งลงเนินไปละ
กูซัดเลยนะจิมเดินเลยเพื่อน
ไปเพื่อนกูขอขึ้นอันนี้ก่อน
ยังอยู่ปะตัวนี้ดูดิ
อยู่หลังหินหลังหินหลังหิน mark สัตว์ยิงกู
ระวังนะเพื่อน กำลังไป โอ้หินม้ามันถอยไปไกลเลยดิ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหผงไอ้เหี้ยตัวเดียวเอง
หมดเหรอ หมดแล้วเหรอ โอ้เสียดาย
มันน็อกเพื่อนมันน็อกมันน็อกมันน็อก มันต้องมีเพื่อนอีกดิ
โอเค เออ
เห็นตัวเดียว
เออเห็นตัวนี้บอกเห็นตัวเดียว
น่าจะมีเพื่อนอีกนะ
ไม่ได้เพื่อนมาไอสัตว์
เออ
<laughs> จะเอาโทนี่เฉยเลย ปล่อยเราเฉย
ไม่กล้าวัดไงกลัวโดนกูสวน
ไม่กล้าวัดไอ้เหี้ย
โอ้ยาน้ำเปรมจัด
คุณแปดเพื่อน
เปรมปรีศรีวิชัย
มันคลิปตั้งปะ
เนี่ย เพื่อนรถมา ใช่ป่าวะ กูได้ยินเสียงรถหรือเสียงอะไรวะเมื่อกี้
เพื่อนเกมนี้ไม่มีหูแว่วนะ
เหรอวะ
ถ้าได้ยินคือได้ยินนะเว้ย มีแต่เสียงเครื่องบินอะ ได้ยินเสียงแถวบ้านเหรอเพื่อน
โอ้วงยังไม่เปลี่ยนนี่หว่า มองยากนะเพื่อน
มันมีอะไรดำๆด้วยเห็นปะ
อืมใช่
เรามองดีๆมันเป็นหญ้าแบบดำๆอ่ะแล้วเราก็คิดว่ามันเป็นคน
มันเหมือนคืออะไรดำๆไม่รู้นะเหมือนก้อนหินอะ
<laughs> เออจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนหรอกก้อนหินจริงด้วย
ก้อนหิน <laughs>
ไปเข้าวงดีกว่าเพื่อน
เฮ้ยไม่มีเพื่อนหรออ่ะ
เข้าวงหาคนยิงต่อดีกว่า
เพื่อนไม่รักเหรอวะ เดินเข้าก็ได้มั้งเดี๋ยวกลับไปที่เดิมปะเดี๋ยวกลับไปที่ชุบเมื่อกี้เหรอ ไอ้คิวฟีดไม่ขึ้นแล้วดิ
อืมใครโดนเพโซไปแล้วบอททั้งนั้นเลยมั้งกูว่า
เฮ้ย ตลอมาครับ
คุณประชาชนจะไปไหนครับผม
ฮะ
คุณประชาชนจะไปไหนครับ
ป่าครับคุณตลอครับตลอเซมโบ จะแป๊วจังเลย <laughs> ตลอเซมโบ
จริงนะเนี่ย
อุ้ยเพื่อนโชว์ดิ
ว่า
มึงเห็นไหม
อะไรวะ
มันเป็นโค้งรูปตัวอะไรอะ ต้องโชว์
อ๋อ
เจอ
แล้วไป
โอ้
แล้วเจอแล้วตัวนึง
เดี๋ยวตัวนี้เจอคน
อ้าว
โอ้ เหี้ยรถชนกู
ไปยิงดีกว่าน้อง
น็อกแล้วน็อกตัวนึง
สวยสวยสวยไอ้เหี้ยนี่ที่มันยิงไอ้นี่นี่
สวยสวย
VS อะ
ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่ไอ้ชื่อนี่แหละ PBT นี่แหละมันยิง VS บอทอยู่
ว่าหมดแล้วเนี่ย
กับบอทอยู่
หมดแล้ววะเนี่ย คนหมดแล้ววะเนี่ยเหลือแต่บอทวะเนี่ยเออ
คนทั้งหมดหรอปะ มีระบาดจิม
ดีละ
ดาเซียดาเซียดาเซีย
จอดปะ
ไม่จอดเพื่อนไปตามรถเลย อ่ะจะจอดบ้านนี้
ไอ้ยา ที่บ้านที่บ้าน
ระวัง
โอ้ย
เดี๋ยวหาตัวบ้าน
เหี้ยเกือบตายสัตว์ ที่ไหนไม่รู้เพื่อน
เอ้าที่มันโดนทางเนี้ยสองตีน่ะ
เนี่ยแต่เสียจอดนี่
ไม่ไหวว่ะโทนี่พี่พีให้พี่พีช่วยเองไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอตัวซ้ายยิงอ่ะโอ้ยไปแล้ว
ควันเขียวใครวะน่ะควันเขียวนี่เหรอ
ผม
ไปเลยเพื่อน reset ยาก่อน
เฮ้ยมันน็อกอยู่เนี่ย
ทำเลยเพื่อน
เนี่ยตัวผมนั่นน่ะ อยู่บ้านน่ะตัวนึง
สวย
บอทปะเนี่ย จินอะไรเนี่ย
เจอแล้วเพื่อนนี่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 
เห็นกูเห็นตรงนี้ตัวหนึ่งหลังนี้อีกตัวหนึ่ง
ล่างกระแพงล่างกระแพง ไอ้เหี้ยนั่นใครอ่ะไอ้เหี้ยนั่นบอดเอาไว้บนบ้านอ่ะ นั่นได้บอดอ่ะตอนนั้น
ไอ้เขียวไอ้เขียวหลังกำแพงนี่เสื้อเขียว
เพื่อนซ้ายจะขึ้นมาตีเราป่าวะ
ไม่น่านะ
ซ้าย mark อะ mark รถเมื่อกี้
ใครอยู่ไหน
อยู่ตรงบ้านน้อง เสื้อเขียวมองกูอีกดิ
อ๋ออยู่บ้านอยู่บ้านบ้านแดง
อืม
เห็นเราวิ่งอยู่นะเห็นไหม
สองตัว เฮ้ยไอ้นี่วิ่งไง สองตัวเลยหลังกำแพงมักหนึ่งอ่ะ
โอเค
มาร์กลบกันเพื่อนโพได้ยิงได้
บีบออกวงออกเฮ้ยกูพูดอะไรวะ
แล้วเดี๋ยวมันก็ต้องออกเนี่ย
มันต้องออกนะ
วิ่งแล้วเนี่ย จะวิ่งแล้วเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยจังหวะไอ้เหี้ยจัด
เพื่อนและไอ้ ดาเซนี่ใครอ่ะ ใครที่มันขับ
เพื่อนวิ่งแล้ว มาหลังป้ายฟ้าแล้ว
หลังป้ายหลังป้ายหลังป้ายนี่ไง
ออกไปเนี่ยที่สามเนี่ยคนเพื่อนเนี่ยสามกันหนึ่งเนี่ย
ว่าแล้ว
เอ้ยไม่รู้ทีวะ
เพื่อนถ้าเมื่อกี้โดนนะน็อกกันน่ะ
กูก็ยิงโดนนะมันไม่ร่วงทีวะ
สายเราจบแล้วนะไอ้เหี้ยเราต้องเข้าวง
เอ้าตัวนี้ ตรงไหนน่ะ
โดนไอ้ที่นั่นน่ะยิง
นี่โดนไกลๆ
โดน
อ๋อ
น็อกอะ
ไอ้ป้ายนั่นแหละยิง
โอเคแม็กเอารถไปชุบดิ
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
รถอยู่แถวๆนี้แหละ
แล้วตกหลุมพอดีเลย
อ๋อเดี๋ยวเจอแล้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 ว
เออ จะวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน ตรงนี้ไปนี่ตัว น่าจะวิ่งอ้อมเรื่อยนะเพื่อน
ชื่อรถ
จากที่คาด
มึงเห็นหมดอะ ถ้ามันวิ่งอะ
ไม่เห็นดิถ้ามันลงเนินล่างกูไม่เห็นเลย ชุบได้ยัง
ขึ้นได้ป่าวะเนี่ยไอ้สัส
กำลัง
ต้องรีบชุบนะวงห้านะเพื่อน มีคนมาชาร์จกูเพื่อน
ฮะมีคนมาช้ามึงเหรอ พวกมันไงเพื่อน
ไปเลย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 
กูได้ยินเสียงตอกแตกตอกแตก
จากไหนวะ
ไม่รู้
ยิงแม่งโคตรไกลเดี๋ยวมันไหนที่ มึงจะไปกูปะหรือว่า
ไปดิ ไอ้เขียวอยู่ไหนวะ
ได้
ชนไหนดิชนบ้านนี่เหรอ เอาไงเพื่อนชนไหม
ได้หมดแหละไปดิ
ไปเดี๋ยวไป แล้วทีนี้อ่ะ
เดี๋ยวนี้วิ่งมามั้ง
เอ้ากูไม่ได้พาทีนี้มาด้วยเหรอวะพี่นึกว่าเองเอารถเองมาเว้ย
ไม่มีรถผมโดดรถมา
รอก็ได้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 เดี๋ยวชนพร้อมกันชนพร้อมกัน ชนบ้านแล้วเรา โอ้แต่ไอตี้เมื่อกี้
ไอ้เขียวอยู่ไหนเนี่ยเสื้อเขียวที่ยิงตรงนี้เนี่ย
ป่าชนเลยชนเลยนะ
ไปเพื่อน
ถ้าลงขวาน่าจะโดนปะ ไง โอ้ยมีริวบังอยู่จ่ายอยู่
เปลี่ยนเกาะก่อน เพื่อนหลังบ้านนี้ตัวหนึ่ง เห็นเมื่อกี้เลย อยู่นี่ละ
ชั้นสองมีนะเพื่อน
อุ้ย
ไปหลังมาหลังมาไอ้เขียวอยู่
โอ้ย
อุ้ย
นี่เขียวอยู่นี่ หลังหินไอ้เขียวหลังหินนี่
เคอยู่ไหน
เชี่ยกูไม่มีมุมเล่นว่ะตัวนี้เราไปก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วมันฉีกซ้ายน้อง หมูเม็ดเดียว
ไปไหนแล้ววะ
ตัวนี้ต้องมีป่าต้องมีปืนควันปิดไว้เฮีย
ระวังหลังวะ
มันอยู่นี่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 ไอ้เขียวอะไม่รู้มันอ้อมไปไหนแล้ววะ ชั้นสองยังมีเลย
โผล่มาดิ โผล่มาดิ ขอวัดจะชั้นสองดิ
อะ
ระวังเพื่อนชั้นสอง
อยู่นี่ตัวหนึ่งต้นไม้ตัวหนึ่ง ต้นไม้น็อกต้นไม้น็อกมาสามอ่ะ
สวยสวยอุ้ยเชี่ยกูมองนานไอ้สัตว์ ชุบหน่อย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 
ทัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
นี่กูผมมองคิวฟีดไม่ได้มองตัวมัน ลองเพื่อนอย่าน็อกพอ
ต้นไม้มาร์คสามอะ
ใช่ใช่
มันมาชุบกันแล้วเพื่อนมาคอร์ให้แล้ว
มีระเบิดปะ
ไอ้เขียวไอ้เขียวปลาโมกปะ
อุ้ย
เฮียแล้ว
แล้วมงพอดีเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ทันไหมน่ะ ทันไหมน่ะ
กระโดดมงเลยอะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เขียวหูไอ้เขียวอยู่นี่ไอ้เขียวอยู่นี่ ไอ้เขียวชิวเกิน ไอ้เพื่อนลงขวาได้นะ มันอยู่หลังต้นไม้นี้มันอยู่หลังต้นไม้นี้ มันเดินลงแล้ว
ตรงนี้ตวง
มันโดนเขียวยิงมันโดนเขียวยิง
บ้านหมดแล้วใช่ไหม บ้านลงเดินลงไปหมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยมันเหลือสองตัวเพื่อน
ฮะ
นี่สองเหลือสองตัวน้องบอกไปแล้วน่ะ ไม่เวนนะไอ้เหี้ยแม่งขอบวงเลยสัตว์
กูก็จะน็อกวงเอาเนี่ยเฮีย
ไม่ทันว่ะ
กูเห็นละ ตอนมานี่ วิ่งลงไปละ
ไอ้เหี้ย
เขียวเสือกจังอะ ตายอย่าเห็นกูก็พอ บางมุมเขียวกัน เพื่อนดูซ้ายวิ่งไปนู่นนะ
โอ้วิ่งหนียับเลย
เขียวอยู่ไหนวะ
นิ่งไว้นิ่งไว้
ไกลๆเลยน้องล่างสุดเลยไกลๆเลยอะเออนั่นแหละนั่นแหละประมาณเลยแล้วแหละที่เขียวอะ
โอ้โห ลองปลาปั่นเล่นก่อน
ไอ้เขียวอะแม่ง damage กูแม่ง300อะไอ้เหี้ยเอาจริงอะ
จำก่อนเลยล่ะกูอะ
เดินขอบวงฟ้าไป
นี่กูอยากปิดไอ้เขียวอะสัตว์มันอยู่ตรงไหนวะ
ไปดิ
ล่าสุดมึงเห็นมันตรงไหน
เหลือตัวเดียว วิ่งไปแล้วเพื่อไอ้โทนี่วิ่งไปแล้วซ้ายอีกเออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะซ้ายมันวิ่งไปเรื่อยเลยเว้ยขอบวงเลยเพื่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคเพื่อน
แม่งรั่วจัดอะ
หายคาตัวใกล้กัน
เฮ้ย
ไปยิงเขามั่วหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยยังไม่โดน แต่เขียวแล้ว
เอามันนั่นน่ะมันวิ่งแล้ว
ไหนวะเพื่อน
เธอไปเลยน้อง160หลังต้นไม้มันวิ่งอีกแล้ว มันนอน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 โดนดิ
ไหนวะ มาไงดิ
ตายวงแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นว่ะ
มันวิ่งอย่างเดียวเลยเว้ย
<laughs>
ว่าหน้า
เออ คนเทคนิคอะ ดูทรงอะ แชมป์แอตตันเฉยตัด
เออจำเฉยเฮ้ยได้กี่แต้มอะเมื่อกี้
23
ตึงเกิน
กูฆ่าไปตัวเดียวไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่ตายเลยจริงใครไม่ตายเลยปะ
กูน่าจะฆ่าบอทเยอะอยู่ โอ้ระเบิดกูไปโดนใครมัน4 damage